ติดต่อไม่ได้ไม่รู้ว่าพี่หมากอยู่ที่ไหน เมื่อวานได้คุยกับพี่หมากล่าสุดก็คือตอน เที่ยงคืนเอ้ยไม่ใช่แล้วเที่ยงคืนตอนเที่ยงวันนะคะแล้ว เขาไปเข้าป่าค่ะแล้วก็อยู่ๆก็หายไปเลย เข้าป่าไปเลยค่ะตอนนี้ติดต่อไม่ได้ไม่รู้ว่าพี่หมากอยู่ที่ไหน Where is พี่หมาก I don't know where he is too. He went to this forest that's called Mokaju, and I just talked to him yesterday at about like 12 in the daytime, and then he said that there would not be like, he said the signal is not really good, and then he just disappeared. พี่หมากอยู่ไหนแล้ว เป็นห่วงพี่หมากด้วยค่ะ ก็จริงๆพี่หมากก็คืออยู่กับทีม YouTube แหละ แต่ว่า ก็น่าจะลำบากอยู่เพราะว่ารอบนี้คือไปแบบ ไปเดินป่าจริงๆเลยจริงๆแบบจริงๆเลยค่ะ ก็เดี๋ยวรอดูใน YouTube นางแล้วกันนะคะ แลนด์มาร์ค
เดี๋ยวตาฉันว่าง มาตาเธอเลย เร็ว 3 4ขาตรงๆ ขาตรงๆอย่างเงี้ย ไม่ได้ เหมือนเดิม หายใจเข้าหายใจออก ตัวลงไปสบายๆหายใจเข้า